พรุ่งนี้อาหารเช้าเสิร์ฟที่เดิมค่ะ หมายเลขสี่ตอนหกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะคะ อ่าสระว่ายน้ำหลักก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม มีฟิตเนส มี pool bar สั่งเครื่องดื่มได้ แล้วก็มี kids club แล้วก็มีเป็นตัวสระว่ายน้ำเด็กนะคะ ห้องของคุณลูกค้าที่เป็น Grand Deluxe จะอยู่ตึกหกชั้นสอง ส่วนห้องที่เป็น Full Suite จะอยู่ตึกห้าชั้นหนึ่งนะคะ จะเป็นตึกที่ติดกันเลย
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของลานกิจกรรมค่ะ ถ้าสนใจพายคายัก paddle board ติดต่อพนักงานโดยตรงตรงนี้ได้เลย
อืม
ทุกคนตอนนี้เรากินอาหารอาหารดึกไม่ใช่อาหารเย็นอาหารดึกกันเสร็จแล้วนะคะ ที่ห้ ห้องอาหารของทางโรงแรมคาริมา เมื่อกี้เราออเดอร์กันไป แม่ชอบอะไรมาที่สุด อะไรอร่อยที่สุด
ข้าวผัดปูค่ะ
อร่อยกว่าร้านโปรดที่แม่ชอบ แสดงว่า confirm ว่าอร่อยจริง ส่วนเราชอบข้าวผัดสับปะรดนะคะ มันจะมีความแบบว่ากลิ่นคั่วกระทะหน่อยๆ แล้วก็ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วแม่บอกว่าน้ำมันเยอะ แต่สำหรับเราเราว่าอร่อยมาก เดี๋ยวกลับที่พักกัน ปิดกล้อง เอาหมูข้าวไปปิดกล้องเลย สวัสดี Day two ค่ะทุกคน อันนี้เรามาอยู่ในห้องของพี่สาวนะคะ ซึ่งเป็นห้องแบบอีก room type หนึ่งทุกคนดีมาก มันมีสระว่ายน้ำอยู่ในตัว อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่าง แล้วก็เป็น walk-in closet นะคะ เชิญ ข้างนอกก็จะเป็นแบบ มา ทุกคน ทางลงเมื่อวานแบบมีฝนตกเล็กน้อยเนาะ นี่ ลึก หนึ่งจุดสอง เมตร อืม
เอาแตงโมเลย
อันนี้ของอะไรนะ มันคือชูรสอ่ะ เมื่อเช้าเราก็ตื่นประมาณแปดโมงอาบน้ำแล้วก็ไปทานข้าวนะคะ ก็เราก็กลับมาที่ห้องนะคะ ก็จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะ make up make up กันง่ายๆวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเดินไป สำรวจบริเวณแบบว่ากิจกรรมที่ริมหาดเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าพี่พนักงานเขาก็บอกว่ามีทั้งแบบกิจกรรมพายคายักบริเวณหน้าหาดอ่ะทุกคนอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เราพกมาแค่ถุงนี้เลยเราเพิ่งได้ตัวนี้มานะคะ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ของ Tarte Shape Tape นะคะ แป้งทุกคนแป้งอันนี้ดีมาก มันเป็นแป้ง Gino m e c l a นะคะ ของ Beauty Buffet ตัวนี้แบบว่าปกปิดมาก งานแก้มเราก็ใช้เป็นของ Tarte เหมือนกันสี Delight นะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วค่ะ tap tap เนี่ยทุกคนเนียนปะนิดนึง นี่ทุกคนรอยมันก็จะแบบ จางลงไปหน้าเราก็จะแบบเรียบเนียนสว่างกระจ่างใสขึ้นมาจิ๊ดนึง วิธีการก็คือแบบ tap tap เนี่ยทุกคนจะให้ดูฝั่งที่แบบลงแล้ว ก็จะมีความแบบว่าเนียนกับอันนี้ก็ยังแบบทุกคนดูดิแค่ทาแบบแป้งอ่ะตัวนี้ดีมากเห็นไหมโอเคแค่แป้งเราก็แบบวิธีการปัดแก้มของเราอะเมื่อแบบอายุเรามากขึ้นเราก็อยากให้แบบมีความอ่อนเยาว์เขาก็บอกว่าเออปัดแก้มให้สูงตั้งแต่แบบโหนกแก้มขึ้นไปถึงขมับเดี๋ยวมาลองดูกันว่า ว่ามันจะได้ผลจริงหรือเปล่าอะ สีอันเนี้ยมันจะมีความแบบชมพูแบบน่ารักน่ารักชมพูนมนมเนี่ยสีมันจะแบบไม่กระตกกระตากมาก โอเค เหมือนจะได้ได้แหละเรามีอายไลเนอร์มาด้วย ตัวนี้เราใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะ เขียนง่ายมากคือให้เส้นที่แบบเล็กมากทุกคน มาสคาร่าตัวนี้นะคะ เป็นของจีนทุกคนที่มันเป็นมาสคาร่าที่เขาบอกว่ามันเป็นแม่เหล็กอะแกนมันอะมันไม่มีแปรงทุกคน มันเป็นแบบ ด้วยความที่มันเป็นหัวอย่างเงี้ย มันเข้าไปโคนขนตาเราเลยทุกคน เดี๋ยวจะลองปัดให้ดูเนาะ โอเค เราแบบแค่สร้างความวิบวับให้ชั้นตานิดหน่อย จากนั้นก็เอาคิ้วก่อนเลย มันจะได้ดูแบบมีอะไร วิธีการเขียนของเราง่ายๆค่ะ เราจะกันส่วนหางคิ้วออกไปแบบเป็นส่วนมากเพื่อให้มันเขียนง่ายเนาะ เราสามารถแบบควบคุมทิศทางของหางคิ้วได้อะเริ่มจากหางคิ้วเลยแล้วกัน นี่วาดหางไปเลย จากนั้นก็ค่อยถมข้างบนค่อยๆตามไป เนี่ยมันจะได้ความแบบฟุ้งๆธรรมชาติ แล้วก็อีกข้างเลย อ่ะ คุณเคยประสบปัญหานี้ไหมคะ การเขียนคิ้วสองข้างไม่เท่ากัน ก็ไม่มีทริคอะไรจะให้หรอก บอกว่าเนี่ยก็ยังเขียนไม่เท่ากันเลย ทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ มันแบบเราไม่ได้สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะอะทาลิปกันก่อน พอทาลิปแล้วอะมันรู้สึกเหมือนเราแบบเออแต่งเสร็จแล้วอะดูเหมือนมีอะไรอะเราจะใช้อันเนี้ยลงสีมันชัดจัดเต็มมาก มันจะให้ลุคแบบว่าเป็นสีปากของเรา My Lip แบบ Better อะนี่แต่ที่จึ้งก็คือเราอยากลองอันนี้ให้ทุกคนดู คือพอลงแล้วอะปากเรามันจะแบบมันจะใสเหมือนปากเด็กแรกเกิด อ่ะไม่เชื่อ ไม่เชื่อต้องลอง เนี่ยทุกคนดูดิ มันมีความ gloss อะของจริงคือสวยมาก ฉ่ำวาว วาวมาก โอเคมาส่วน part ที่ยากที่สุดตาตาทุกคน ขั้นแรกก็คือดัดขนตากันก่อน จึงทุกคนเห็นไหม ข้างที่แบบยังไม่ดัดกับข้างที่ดัดแล้ว มันจะมีความแบบพรึบขึ้นไปเฮ้ยขั้นสุดเหมือนกันนะ ทุกคนขนตาเรามันงัดขึ้นมาแล้วอะตอนแรกเราเป็นคนขนตาทิ่มลงเนาะ เดี๋ยวทุกคนจะต้องดูมันจึ้งมาก วิธีการก็คือแบบมองข้างล่างแล้วก็งัดขึ้นมา เนี่ยทุกคนดูดิ มันแบบมันขึ้นมาเลยอะโอ้ my god มาทุกคนอันนี้มันต้องใช้แบบว่าศาสตร์แห่งศิลป์มาก จากนั้นก็เป็นเรื่องของบุญและกรรมเนาะ วิธีการง่ายๆ เราจะเขียนแบบลากจากหางตาออกมา เนี่ยทุกคนแค่นี้เลย แค่แบบจิ๊กเดียวแล้วลากเลยอะร่วมกันภาวนาให้อีกข้างมันเท่ากันด้วยนะทุกคน ได้ไหม ฝั่งนี้เหมือนจะได้อยู่ ก็เหมือนจะไม่เท่า แต่ก็เอาแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็น My Makeup ง่ายๆนะคะสำหรับวันที่พักผ่อนทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกไปออกไปไหนเฮ้ยมันฟุ้งมากอ่ะ มันสวยอ่ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ที่หนึ่ง ฝนตกทั้งวันเลยทุกคนกว่ามันจะหยุดอ่ะเนี่ย แล้วแสงก็แบบละมุนขนาดนี้เที่ยวแบบฝนตก เที่ยวทะเลหน้าฝนค่ะพี่น้อง สุดยอดมาก เดี๋ยวไปดูวิวกัน ทุกคนสวัสดีเช้าวันที่สามเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเดินไปถ่ายรูปตรงทะเลกันทุกคนมาสองวันเรายังไม่เห็นทะเลเลย เดี๋ยวไปไปด้วยกันเลย
Butterflies when you smile and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but
คลองตรงนี้คือแบบพายคายักได้นะทุกคน ด้านหน้าของเราเป็นร้านอาหารที่เราไปทานมาตอนวันแรกตอนดึก เดินไปเรื่อยๆเลย คนเราจะไป private beach กัน นี่เดินไปด้านข้าง หึระวังตัวอะไรอ่ะ แค่ทางเดินเข้ามานี่ก็คือมีแบบความ private จริงๆเนี่ย เราเดินมาคนเดียวอ่ะ เงียบสงบท่ามกลางวิวสวนนะคะ
Just me and you.
ไป
What should I do?
ทุกคนตรงนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยนะ วิวอย่างดีอ่ะ แล้วก็สระที่เขาชอบมาแบบว่าถ่ายรูปกันตรงเนี้ย เนี่ยอันเนี้ยเป็นวิวแบบมุมฮิตเลย ตรงนี้ก็จะมีแบบลานกิจกรรมเนาะ อันนู้นเหมือนจะเล่นเปตองกันเลยอะ ส่วนเราก็เราจะเดินข้ามไปเกาะฝั่งนู้นค่ะทุกคน
I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โซนที่จะไปเชื่อมกับหาดด้านหน้าแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็มาแวะดูตรงเนี้ยมีกิจกรรมแบบว่าก็ ก็เยอะอยู่ อ่ะอย่างโซนข้างหลังเราตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนพายคายักอะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นกิจกรรมที่เขาจะมาทำกันกี่โมง เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะทุกคน ไม่มีผู้ใด โอเค เดี๋ยวจะไปต่อกันโซนหน้าหาดเลย เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นสะพานนะคะสำหรับข้ามไปยังส่วนของเวิ้งเกาะเล็กๆฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เขาจะมีนี่ป้ายแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ดูมุมนี้ดิ สวยมาก ว้าว มันก็ยวบอยู่นะ มันเป็นโป๊ะที่แบบ โป๊ะยวบอะทุกคน ทุกคนดูดิ
Small, but then you said my name. Now it feels so strange. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you.
นี่ทุกคนตรงนี้มันเป็นแบบว่า โซนพระอาทิตย์ตก แต่ว่าเราไม่ได้มาเลยอะ feel แบบผจญภัยในป่าใหญ่มาก ไป
And I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but you're too shy.
โอ้ คลื่นแรงนะเนี่ย ว้าว เกาะลับๆ โอ้ my god เย็นค่ะ เย็น เฮ้ย ไม่เห็นแบบนี้มานานมากแล้วนะเนี่ย สุดยอดอะ ทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปกินข้าวเช้าก่อนเนาะ เดินกลับกัน
You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but you're too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do? I hope you hit me back, 'cause I can't wait to see you. Everything's a vibe, the both of us, who knew how fast things became?
Now it feels so great. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels amazing. Starting now with you, and I don't mind. You give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but get too shy. Just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do?
เบอร์รี่ lemon ginger แล้วก็แอปเปิล rhubarb ค่ะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าทานเป็นกาแฟที่ร้านแนะนำเป็น coconut coffee orange coffee caramel macchiato ค่ะ
แล้วก็เอามัทฉะลาเต้เย็นค่ะ
เจอของทางร้านเลยค่ะ แล้วก็ carrot cake ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเบอร์รี่ชีสเค้กช็อกโกแลตเค้กเลมอนชีสเค้กค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กค่ะ
ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้าน VALHALLA เขาหลักแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ดูรีวิวมานี่แหละว่ามันเป็นคาเฟ่ที่ควรมาเนาะ เราก็สั่งออเดอร์ไปแล้วที่นี่เป็นระบบ run คิวนะทุกคน คือจะสั่งอะไรเพิ่มก็คือต้องไปรับคิวใหม่ ก็กำลังจะออเดอร์เพิ่มไปเป็นกาแฟมะพร้าวนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่สาวเราก็ไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
Too shy, just me and you. What should I do? You give me butterflies, oh what a surprise. The thought of your kiss as the people walk by. I'm just dying to ask, wouldn't hurt to try. Just me and you. What should I do? You give Me butterflies when you smile and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels.
มีความแบบว่าเปรี้ยวละมุนพอดี อันนี้คือแบบตัดเลี่ยนได้ดีมากทุกคน มัทฉะแก้วนี้ มัทฉะเขาเป็นแบบ ไม่หวานทุกคนไม่หวานจริงๆสั่งแบบปกติไปก็คือเขาบอกว่าหวาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคเลย อร่อย ส่วนอันนี้นะคะเป็นโกโก้ มีความหวานนิดนึง แต่ว่าเขาใช้ตัวช็อกโกแลต ซึ่งเราคิดว่าเป็นช็อกโกแลตที่ดีอ่ะ มันมันออกรสชาติอย่างนั้นอ่ะ ให้แม่รีวิวกาแฟนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ของ
I hope you hit me back, 'cause I can't wait to see you. Everything's a vibe, the both of us who knew how fast things became.
คนมันมีแบบกาแฟเข้มมาก